สวัสดีครับวันนี้ก็ มาซ่อมมินิคอมโป panasonic ครับผม อาการก็คือ เสียบไปแล้วครับ ขึ้นแต่ไฟโชว์ AC นะครับ ไม่ทำงานครับผม ตอนนี้ก็ ทำการวินิจฉัยเสร็จเรียบร้อยครับผม ถอด วินิจฉัยภายในครับ เป็น รุ่นเก่าแล้วครับผม มี สถาปัตยกรรมของใยแมงมุมครับผมอยู่ข้างใน สุดยอด มาเนี่ยครับข้างในครับ ถอดยากมากเลยครับตัวนี้ ข้างหลังประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ก็ เช็คอาการแล้วครับ คือ ไปครับ ไปสู่บ้านเก่าแล้วสองตัวฟิวส์ครับผม น่าจะเกิดจากการ ใช้กำลังมากเกินไปครับผม หรืออีกอย่างก็คือมี จิ้งจกตุ๊กแกอยู่ข้างในนะครับผม